สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับปีใหม่นะครับวันนี้ก็ได้จังหวะ เปิด ตัดใยเห็ดฟางเนี่ยเดี๋ยวไปดูว่าเส้นใยเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็สองหลังคู่นะนู่นยาวทะลุไปนู่นเลย อืมเส้นใยก็เดินดีอยู่นะนี่ ตอนนี้ผมเอาไว้หกคืนนะไม่ใช่ไม่ใช่ห้าคืนเหมือนเดิมไม่ใช่ห้าคืนปกตินะ ช่วงนี้ต้องเอาไว้หกคืนนะเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวอากาศเย็นเลยนี่ อันนี้หกคืน ก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวตัดตัดเส้นใยนะ อันนี้เป็นทลายปาล์มใหม่คือใหม่ คือเราคนคนออกทั้งหมดแล้วก็ นำที่เราหมักเข้ามาไว้บนชั้นนะอันนี้เป็นทลายปาล์มใหม่ทั้งหมดเดี๋ยวไปดูทลายปาล์มโปะด้านนู้นนะ ว่าจะเดิน ดีแบบนี้หรือเปล่านะ ก็โอเคอยู่นะลงล่างนะ ให้เราสังเกตดูนะข้างบนเราไม่ต้องสนใจหรอกเพราะว่า ข้างบนนะขนาดเราว่านข้างบนมันยังลงไปล่างได้เลยแสดงว่าถึงมันจะมีบางๆแสดงว่าก็ซุกอยู่นี่แหละในในทลายนี่แหละขนาดเราว่านเชื้อข้างบนนะยังทะลุไปอยู่ข้างล่างได้นะก็ก็ถือว่าดีแล้วนะนี่ ทะลุ ลงมาเลยนะเนี่ย เชื้อตอนนี้ก็ เป็นเชื้อ ให้ค่อนข้างไปทางแก่หน่อยนะ อันนี้ไปอีกหนึ่งลัง ก็ช่วงปีใหม่นี้เห็ดน้อยนะ เพราะว่า เราใส่ไว้นะ ใส่ไว้แล้วก็ไล่ตัดใยกันบ้างอะไรไปบ้างนะ ที่เก็บก็คือเป็นเห็ดเก่านะไม่มากนะเห็ดเก่าก็ได้ไม่เยอะนะพอดีแหละ เป็นช่วงเทศกาลพอดี เทศกาลเห็ดจะ เราจะไม่ค่อยได้ทำเห็ดเยอะเห็ดมากนะ ก็สังเกต ดูข้างล่างก่อนนะข้างบนเราจะไม่ค่อยได้ดูนะข้างบน ยังไงก็มีอยู่แล้วนี่ก็ก็มีให้เห็นนะอาจจะบาง บางเพราะว่า ความร้อน สองหลังนี้อาจจะไม่เท่ากัน อันนี้อาจจะความร้อนน้อยกว่าเพราะว่าเป็นทลายปาล์มโปะ แต่ก็มีให้ให้เห็นนะ ก็ตัดใยก็ใส่ ฮอร์โมนน้ำดำพายแก้วป้องกันเชื้อรา แล้วก็เอ็กตาบูขวดสีฟ้า ช่วยในเรื่องของเรื่องเรื่องของไรเรื่องของแมลงผมไม่มีไรนะ โรงเห็ดผมไม่มีไรนะ เพราะว่าผมใช้ทุกครั้งนะน้ำ สีฟ้านะ ป้องกันแมลงขับไล่ไรนะมันไม่ได้ฆ่านะก็คือมันมันมันไล่นะ พอมันไล่ไปไล่ไปมันก็จะหมดไปนะมันจะค่อยๆหมดนะ มันอาจจะใช้ครั้งแรกๆอาจจะยังมีอยู่บ้าง แต่ว่ามันก็น้อยลงไปเรื่อยนะไม่มีนะของผม ท่านอื่นอย่าง เพื่อนๆคนอื่นที่ทำเห็ดด้วยกันมาเที่ยวมาดูอะไร ก็ยังแปลกใจนะว่าไรของผมไม่มีเลยนะ เก็บสบายนะไม่มีไรนะถ้ามี เมื่อสมัยก่อนมันก็มีนะ มันมีแล้วมันก็ยุกยิกยุกยิกเราก็ คันมั่งอะไรมั่งนะเพราะมันไต่ตามตัวเรา แต่ทุกวันนี้สบายนะ แต่แมงวีก็พอมีบ้างนะเล็กน้อยนะแต่เปิดเปิดมางวดนี้ไม่เจอเลยนะแมงวีไม่มี โอเคเดี๋ยวเราก็จะทำการตัดใยการตัดใยก็เหมือนเดิมแหละ คือชั้นบนนะชั้นบน ชั้นบนอาจจะตัดน้อยเพราะว่าความชื้นจากหลังคาลงมาแล้ว ทำให้ชั้นบนชื้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องตัดเยอะเท่าไหร่ ส่วนชั้นอื่นก็ดูเอาตามความเหมาะสมเส้นใยเยอะ เส้นใยเยอะเราก็ตัดน้ำเยอะ หรือว่าแห้งเราก็ตัดน้ำเยอะแต่เส้นใยน้อย เส้นใยน้อยก็ไม่ต้องตัดน้ำเยอะ เพราะว่า ส่วนมากเส้นใยน้อยๆส่วนมากจะชื้นความชื้นจะเยอะ อันนี้ก็พอดีพอดี ไม่ชื้นเกินไปไม่แห้งเกินไป โอเคคลิปการตัดใยก็ไปเปิดดูได้นะไปคลิปก่อนหน้านี้ก็ไปเปิดดูได้นะการตัดใยนะ มีผมลงไว้นะการตัดใยมันจะตัดเหมือนกันทุกคลิปนั่นแหละมันไม่ได้มี คลิปไหนพิสดารไปฝากกันนะก็ตัดบนตัดล่างก็แค่นั้นเอง อย่างที่บอกว่าให้ดูเอาว่า ให้ดูเอาว่า สมควรจะตัดน้ำมากหรือน้ำน้อยนะ อันนี้เขาเตรียมน้ำให้ผมแล้วเดี๋ยวผมจะดูด้วยว่า เป็นยังไงกันบ้าง อันนี้น้ำอยู่ประมาณ ประมาณ น่าจะประมาณ สี่สิบลิตรนะน้ำอยู่ประมาณสี่สิบลิตรนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำแค่นี้นะสองลังน้ำแค่นี้เองนะ ก็อยู่ประมาณยี่สิบห้าลิตรนะหลังละยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะ จะอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นเห็ดเก่านะเก่าเยอะนะช่วงนี้นะช่วงนี้เป็นเห็ดเก่าเยอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ พูดถึงการตัดใย แล้วก็หลังการตัดใยดูแลยังไงหลังการตัดใยก็ดูแลตามความเหมาะสมดูแลตามอากาศ ถ้าอากาศขมุกขมัวแบบเนี้ย เรื่องของรูระบาย เรื่องของ อาถ้าอากาศขมุกขมัวเงี้ยเราไม่ต้องดูแลอะไรมาก แต่ถ้าว่าอากาศ อากาศร้อนนะ อากาศร้อนมีความร้อนนะก็ ปิดให้ดีนะโรงเรือนอย่าให้แสงแดดส่งถึง แล้วก็เรื่องของ เรื่องของลมแรงนะระวังเรื่องของลมแรง การเปิดระบายอากาศ เนี่ยเขาเปิด เนี่ยเขาเปิด นี่เขายังเหลือไว้รูเนี่ย เพราะว่ารังนี้ความร้อนมันน้อยเนี่ย เขาก็เหลือไว้รูนะ อันนี้ ก็ช่วยช่วยอะไร ช่วย ในเรื่องของ อุ่นอากาศนะ เก็บความร้อนนะ แล้วก็รูข้างกับรูหลังคานะ ระวังเรื่องแห้งให้ดีนะ ยิ่งรูเยอะยิ่งแห้งไวความร้อนน้อยนะ ก็ตรงนี้ก็จริงๆเราต้องเป็นคนดูเอานะ เราต้องเป็นคนสังเกตของเราเองนะ มันง่ายที่สุดแล้วนะ บางท่านถามผมมาเยอะนะ ดูแลระบายอากาศยังไง รูไหนควรเปิด รูไหนควรปิดนี่เราก็อธิบายยากเหมือนกันนะ คือเราอยากจะให้ดูคลิปเยอะๆนะ แล้วเราจะรู้เองนะเราจะเข้าใจเอง หลายๆอย่างบางทีบอกไปแล้วไม่ตรงจุดนะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่หน้างานนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม เดี๋ยวก็จะทำการตัดใยแล้ว การตัดใยมันก็ถ่ายไปด้วยตัดไปด้วยมันลำบากนะ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปดูคลิปเก่านะ กดติดตามให้ด้วยนะ พอกดติดตามแล้วทีเนี้ยคลิปเก่าๆมันก็จะหาง่ายมันจะเด้งขึ้นมานะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมากครับ